สวัสดีครับ ผมอัธสิทธิ์มิทีหรือบิ๊กสระบุรี แชมป์สมัครเล่นโลกปี สองพันเจ็ด วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกมการแข่งขันสนุกเกอร์รอบชิงชนะเลิศในรายการ European Master สองพันสิบแปด จากประเทศเบลเยียมนะครับ เป็น session ที่สองนะครับ session แรกนั้นจบไป แปด เฟรม ก็เป็นนักสนุกเกอร์มือวางอันดับที่ สามสิบหก ของโลก จิมมี่โรเบอร์สันขึ้นนำนักสนุกเกอร์ที่มือวางอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก โจเพอร์รี่ อังกฤษด้วยกันทั้งคู่นะครับ จิมมี่นำโจ ห้าต่อสาม โดยที่ ห้า เฟรมแรกเป็นของจิมมี่ทั้งหมดนะครับ ห้า เฟรมรวดเลย แล้วโจมาได้ สาม เฟรมหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ใครชนะเนี่ยจะได้เงินรางวัลแล้วก็คะแนน เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ส่วนผู้แพ้ก็ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์กับ สามหมื่นห้าพัน คะแนน ต้องบอกว่าถ้าจิมมี่ชนะ จิมมี่จะขยับสิบ อันดับไปอยู่ที่ ยี่สิบหก ของโลก ส่วนโจเพอร์รี่ถ้าชนะจะขยับ เก้า อันดับไปอยู่อันดับที่ สิบหก ของโลก อยู่ top สิบหก พอดีนะครับ ก็มีความหมายก่อทั้งคู่มากๆ ทีนี้มาดูครับ คู่นี้เจอกันมา หก ครั้ง สี่ ครั้งแรกเนี่ยผัดกันแพ้ชนะคนละ สอง ครั้ง แล้ว สอง ครั้งหลังนี้เป็นของโจเพอร์รี่นะครับ แต่การเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ที่เจอกันแล้วต้องบอกว่าลึกที่สุดก็คือเจอกันรอบชิงเลยนะครับ ก็ทีนี้มาดูว่าผ่านไป แปด เฟรมแล้วเนี่ย ผมมองว่าจิมมี่โรเบอร์สันต้องบอกว่าแทงได้ดี ดีกว่าที่ถ้าในความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก เพราะว่าเขาเนี่ยเคยเข้าถึงรอบ แปด คนรอบ quarter final ในรายการเยอรมันมาสเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว นั่นเป็นรอบที่ลึกที่สุดที่เขาเคยเข้า และครั้งนี้มันเข้ารอบชิงเลย การที่คนที่นักสนุกเกอร์ที่เคยเพิ่งจะเข้ารอบชิงเป็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าเวลาแทงแล้วความกดดันมันจะเยอะ เพราะว่ามันไม่เคยเจอ feeling ลักษณะแบบนี้ ผู้ชมล้อมรอบแล้วเหลือโต๊ะเดียว แล้วเล่นอยู่แค่คู่เดียวนะครับ ในรอบชิงแล้วเงินรางวัลที่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยเงินรางวัลรอบรอบชิงเนี่ยเป็นเงินรางวัลที่มากที่สุดที่เขาที่ที่เขาจะได้แล้วเป็นสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดชนะนี่ถือว่าโบนัสเลยได้มากกว่าเดิมอีก มันตรงเนี้ยแหละผมเลยมองว่าเขาจะกดดัน ก็ทีนี้มาดูแต่ ห้า เฟรมแรกที่เล่นไปนี่ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆสำหรับจิมมี่โรเบอร์สันนะครับ ผ่านไป แปด เฟรมแล้วเนี่ย ผมกลับมองว่าอย่างนี้นะครับ คือระบบการแข่งขัน เก้า ใน สิบเจ็ด เฟรม อีก เก้า เฟรมที่เหลือเนี่ย ในช่วงเวลาเที่ยงคืนนี้นะครับ ก็ของวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ คืนวันที่ เจ็ด นะครับ ก็มาดูว่าโจนั้นต้องการอีก หก เฟรมจาก เก้า ส่วนจิมมี่ต้องการอีก สี่ จาก เก้า เอง เพราะฉะนั้น โจก่อนแข่งมือเป็นต่อก็จริงเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับทั้งอันดับโลกอะไร ทั้งในเรื่องของการวางแผนการเล่นความกดดันแล้วเป็นการเข้าชิงนี่ครั้งที่ห้าของเขาแล้วนะครับก็คือประสบการณ์อะไรเนี่ยทุกอย่างเหนือกว่าจิมมี่หมดจิมมี่นี่ได้ลูกแม่น ลูกแม่นหลุมยาวที่ดีกว่าโจนะครับ ผมมองว่า ผมก็ยังมองว่าโจยังจะกลับมาได้ ถึงแม้จะต้องการ หกเฟรมจากเก้าเฟรมนะครับแต่มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคู่นี้จะเล่นกันไม่ว่าใครจะขึ้นนำคือจิมมี่จะขึ้นนำห่างไปแค่ไหนเนี่ยผมว่าโจก็จะไล่หรือโจไล่ขึ้นมาจิมมี่ก็จะไล่เขาเรียก เบียดกันไปเบียดกันมามองว่าเผลอๆ คืนนี้ อาจจะได้ดูเฟรมตัดสินในรายการนี้ก็เป็นไปได้ในรอบชิงนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าโจเพอร์รี่ จะได้แชมป์ในรายการนี้เขาเรียกว่าจะเบียดเป็นม้าตีนปลายเบียดในตอนสุดท้ายเพราะมองว่าการเข้าชิงครั้งแรกของจิมมี่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขาจะเป็นแชมป์น่ะผม ในความเห็นส่วนตัวเลยผมคิดว่าเขาจะมีความกดดันมันจะมีความรู้สึกว่าอยากได้แชมป์แล้วความกดดันนะมันจะกลับมาหาตัวเขามันจะทำให้เห็นข้อผิดพลาดเพราะจากสามเฟรมสุดท้ายใน session แรกเนี่ยก็เห็นข้อผิดพลาดจากจิมมี่ที่พอเวลากดดันแล้วอยากได้แล้วก็แทงพลาดแต่โจที่พลาดก่อนเนี่ยมันเป็นจากเรื่องลูกชมพู ในลูกแรกในเฟรมแรกนะครับที่ทำให้เขาพลาดมาหมดเหมือนแทงแล้วคิดมากอะฮะ ก็สุดท้ายผมมองว่าโจ จะได้แชมป์ยูโรเปียนมาสเตอร์ สองพันสิบแปด ไปนะครับก็จบการวิเคราะห์จากบิ๊กสระบุรีครับ